สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นแรงทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ได้ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอนะคะ โดยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนกันยายนโดย ไอ เอส เอ็ม เนี่ยตัวเลขลดลงเหลือ ห้าสิบห้าจุดสี่ ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินว่าจะทรงตัวที่ระดับ ห้าสิบหกจุดศูนย์ นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือรายได้ส่วนบุคคลเดือนสิงหาคมตัวเลขก็ลดลงไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เป็นการลดลงมากที่สุดเลยนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าตัวเลขที่ออกมาดีก็คือจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมา แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ราย ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา แปดแสนห้าหมื่น รายนะคะ แต่ที่มันน่าสนใจนะคะ เราอาจจะทำให้ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นก็คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust เมื่อวานเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว กลับมาซื้อทองคำ เจ็ดจุดสาม ตันนะคะ หลังจากที่ สอง วันที่ผ่านมานิ่งๆ ถือของทองเท่าเดิม ราคาทองสปอตปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ ดอลลาร์ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมปิดที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ คืนนี้ช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของอเมริกา ซึ่งเดือนกันยายนตลาดประเมินว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น เก้าแสน ตำแหน่ง หลังจากที่เดือนสิงหาคมก็เพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านตำแหน่ง ติดตามแล้วกันว่าตัวเลขจะออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่ประเมินไว้ก็จะทำให้ราคาทองคำผันผวน ส่วนอัตราการว่างงานเดือนกันยายนตลาดประเมินว่าตัวเลขจะลดลงเหลือ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาลัยมิชิแกนตลาดคาดการณ์ว่าจะทรงตัวที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ค่ะ แนวโน้มราคาทองคำคืนนี้อาจจะผันผวนตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของอเมริกานะคะ ประกาศออกมาทุ่มครึ่ง ซึ่งในช่วงกลางวันนะคะ อาจจะเห็นแรงเทขายออกมาบ้างและนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรง ยี่สิบ ดอลลาร์ วันนี้อาจจะมีเห็นปรับตัวลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ให้เห็นนะคะ ก็ คืนนี้จะผันผวนมากขึ้น แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ทองแท่งแนวรับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในทองแท่งนะคะถ้าเกิดใครมีอยู่นะคะถ้าเป็นลงทุนระยะยาวเนี่ยถือต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นลงทุนระยะสั้นเห็นปรับตัว ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะคะอาจจะเห็นใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์น่าจะขายออกมานะคะ ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะเน้นเก็งกำไรระยะสั้นเพราะแนวรับก็จะให้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เข้าซื้อเก็งกำไร แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ส่วนลงทุนทองแท่งนะคะจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยสุดๆก็จะให้ไว้เหมือนเดิมคือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนทิศทางเงินบาทนะคะเมื่อวานแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยห้าสตางค์วันนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะกรอบการเคลื่อนไหวเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดหกห้า บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ